มาเพื่อนๆบัดนี้ มื้อนี้คุณยายทิวนิ้วอยากกินคันละซองเนาะ คุณยายทิวนิ้วก็เฮ็ดเสร็จแล้วนี่จะตับ <laughs> แซ่บๆมาแซ่บคุณยายมะพร้าวกับสีซอยให้หอม หอมมันหวานหอมเนาะน้ำตาลทรายก็จะซอยให้หวานเย็น เวลาเราเฮ็ดขนมหวานเราก็เอามาร่วมกัน อืม เป็น น้ำกะทิ นี่เด้อจ้ะแซ่บๆมื้อนี้อยากแห้งๆก็เลยซื้อมาเฮ็ดกิน มามามากินกับ มื้อนี้ยายใส่กะทิกล่องมื้อนี้ใส่กะทิกล่อง พอดีใบเตยอยู่ข้างบ้านนี่เนาะยายก็ไปเด็ดมามาม่วนม่วนม่วนใส่หม้อ น้ำกะทิยายก็เฮ็ดเอง เวลาอยากๆเนาะเพื่อนๆแซ่บหมด อืม อืม แป้งจะนุ่มๆแป้งจะนุ่มๆก็หอม หอมกะทิ หอมอันน้ำตาลพร้าวน้ำตาลพร้าวกับสีซอยให้หอม หอมมันหวานหอมเนาะน้ำตาลทรายก็จะซอยให้หวานเย็น เวลาเราเฮ็ดขนมหวานเราก็เอามาร่วมกัน แป้งจะนุ่มๆแป้งจะนุ่มๆก็หอม หอมกะทิ หอมอันน้ำตาลพร้าวน้ำตาลทรายแน่ละแล้วก็ใบเตย นี่แล้วก็แป้ง แป้งนี่ก็นึบๆเนาะนึบๆแซ่บ อืม แซ่บ น้ำกะทิยายก็เฮ็ดเอง เพื่อนๆมาร่วมกัน แล้วทีนี้พอพอเอามาเข้ากันแล้ว ก็จะผสมประสานกันกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อม หอมกะทิแน่ หอมน้ำตาลมะพร้าวแน่หอมน้ำตาล กินนำกันเนาะนำกันกับยาย อันนี้ก็จะเป็นนั้นกะทิอยากแห้งๆมื้อนี้ ก็เลยซื้อมาเฮ็ดกิน มื้อนี้ยายใส่กะทิกล่องมื้อนี้ใส่กะทิกล่อง พอดีใบเตยอยู่ข้างบ้านนี่เนาะยายก็ไปเด็ดมามาม่วนม่วนม่วนใส่หม้อ คุณยายเด้อบัดนี้เด้อเพื่อนๆแซ่บแซ่บ อืม แซ่บ จะหอมเป็น น้ำกะทิ นี่เด้อจ้ะแซ่บๆมื้อนี้อยากแห้งๆก็เลยซื้อมาเฮ็ดกิน มามามากินกับ มามา แซ่บเผากับสีซอยให้หอม หอมมันหวานหอมเนาะน้ำตาลทรายก็จะซอยให้หวานเย็น เวลาเราเฮ็ดขนมหวานเราก็เอามาร่วมกัน อืม แซ่บ อันเวลาอยากๆเนาะเพื่อนๆแซ่บหมด อืม อืม หอมกะทิแน่ หอมน้ำตาลมะพร้าวแน่หอมน้ำตาลเป็น น้ำกะทิ นี่เด้อจ้ะแซ่บๆมื้อนี้อยากแห้งๆก็เลยซื้อมาเฮ็ดกิน มามามากินกับ กินแซ่บอยู่ อืม แซ่บ เป็น น้ำกะทิ นี่เด้อจ้ะแซ่บๆมื้อนี้อยากแห้งๆก็เลยซื้อมาเฮ็ดกิน มามามากินกับ เพื่อนๆมาร่วมกัน แล้วทีนี้พอพอเอามาเข้ากันแล้ว ก็จะผสมประสานกันกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อม แซ่บ แซ่บได้จนกินเหี้ย แซ่บ แซ่บได้จนกินเหี้ย อืม แซ่บ อืม เวลาอยากๆเนาะเพื่อนๆแซ่บหมด อืม อืม หอมกะทิแน่ หอมน้ำตาลมะพร้าวแน่หอมน้ำตาล แซ่บแซ่บ คุณยายเด้อบัดนี้เด้อเพื่อนๆแซ่บแซ่บ อืม แซ่บ จะหอม อืม แซ่บ แซ่บแห้งมามา มาแซ่บน้ำยายเนาะแซ่บน้ำยาย เป็น หอมหอมกะทิ หอมกะทิอัน ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมอืม แซ่บแห้ง อันเวลาอยากๆเนาะเพื่อนๆแซ่บหมด อืม อืม อันเวลาอยากๆเนาะเพื่อนๆแซ่บหมด อืม อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ มาแซ่บมันยาย อืม แซ่บ อืม แซ่บ อืม แซ่บ หอมกะทิแน่ หอมน้ำตาลมะพร้าวแน่หอมน้ำตาล มามา แซ่บ หอมหอมกะทิ หอมกะทิอัน ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมแซ่บ แซ่บแซ่บ มาแซ่บมันยาย อืม แซ่บ อืม หอมหอมกะทิ หอมกะทิอัน ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำหอม มื้อนี้ยายใส่กะทิกล่องมื้อนี้ใส่กะทิกล่อง พอดีใบเตยอยู่ข้างบ้านมีเนาะยายก็ไปเด็ดมามาม้วนม้วนม้วนใส่หม้อ น้ำกะทิยายก็เฮ็ดเอง เพื่อนๆมาร่วมกัน แล้วทีนี้พอพอเอามาเข้ากันแล้ว ก็จะผสมประสานกันกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อมแซ่บแห้งมามา มาแซ่บน้ำยายเนาะแซ่บน้ำยาย ไปคุณได้เด้อวันนี้เด้อเพื่อนๆแซ่บแซ่บ อืม แซ่บ จะหอม มาเพื่อนๆบัดนี้ มื้อนี้คุณยายทิวนิ้วอยากกินคันละซองเนาะ คุณยายทิวนิ้วก็เฮ็ดเสร็จแล้วนี่จะเพื่อนๆมาร่วมกัน แล้วทีนี้พอพอเอามาเข้ากันแล้ว ก็จะผสมประสานกันกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อม แซ่บ